อยู่ตั้งไกลเนี่ยน้องยังตกใจนะโอ้ย เอ้ยเป็นไงเป็นผักสลัดโอ้ น้องจะออกมาแล้ว หวัดดีคุณอาทิตย์เปิดล็อกปุ๊บเจอคุณเขียวหวานปั๊บเลย เปิดประตูมาคุยอย่างเงี้ยเขาก็นึกว่าเรามีอาหารนะครับ Black and White Blue Red เนี่ยจริงๆเป็นสัตว์คนละชนิดกันนะครับหางค่อนข้างอ้วนกว่าเห็นไหมนี่ตุ๊กแกหางอ้วนสมชื่อเลยนะครับ บุญรอด สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับคุณบุญรอดนะครับที่บ้าน BalconZoo นั่นเองวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทัวร์กันนะครับว่าสวนสัตว์ BalconZoo ของเราเนี่ยตอนนี้มีสัตว์อยู่ทั้งหมดกี่ชนิดกี่ตัวแล้วหลังจากที่ได้เริ่มทำคลิปมาประมาณปี 2021 เนาะตอนนั้นก็มีกิ้งก่าอยู่ไม่กี่ตัวเองนะครับเมื่อก่อนนี้เรามีแค่คุณอาทิตย์คุณเขียวหวานคุณขาวเนาะตอนนี้เรามีสัตว์เพิ่มขึ้นมาอีกหลายชนิดเลยเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าสวนสัตว์บนระเบียงของเราเนี่ยมีสัตว์เพิ่มทั้งหมดกี่ตัวกี่ชนิดแล้วแต่ก่อนอื่นขอทำความสะอาดหน้าคุณบุญรอดก่อนเลอะมากเลย และตอนนี้บ้านของคุณบุญรอดก็ได้ทำการอัปเกรดมาเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้มีคอกมีปูพื้นแล้วนะ แล้วก็ด้านบนนี่จะมีกรงของสัตว์อื่นๆนะครับที่ เรายังไม่ได้มีตัวอะไรใส่ไว้นะครับยังเป็นกรงที่ว่างเปล่าอยู่นะครับแล้วก็มีแพลตฟอร์มตรงนี้เป็นโต๊ะเล็กๆนะฮะเดี๋ยวเราจะพากิ้งก่ามาถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้ได้ด้วยนะนี่นะฮะ เป็นบ้านของคุณบุญรอดนะครับเป็นกรงสีแดงแบบนี้นะครับก็คือคุณแม่ทำไว้นะอันนี้เป็นฝีมือคุณแม่คนเดียวนะครับต่อไม้ทั้งหมดแล้วก็ทาสีเองหมดเลยนะเดี๋ยวเราจะมีแผนการพากิ้งก่ามาเล่นในนี้นะครับประตูของเราเลื่อนได้นะฮะ ปิดสนิทแบบนี้เลยสำหรับกันสัตว์ต่างๆนะครับกันนกกันหนู เข้ามาวุ่นวายกับคุณบุญรอดนะครับบ้านน่าอยู่ไหมคุณบุญรอดปากเลอะตลอดเลยพี่บุญรอดตอนนี้อายุเข้าปีที่11แล้วกระดองเริ่มกลับมาเป็นรูปทรงสวยงามสมกับเป็นเต่าซูคาต้าแล้วนะเริ่มไม่ปูดแล้วนะครับปูดน้อยลงแล้วแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยนะสำหรับผู้เลี้ยงกิ้งก่านะครับบางวันก็มีอากาศหนาวขึ้นมาบางวันก็ฝนนะครับก็อยากให้ระวังเรื่องการให้อาหารกิ้งก่าด้วยเพราะว่าบางวันเนี่ยอยู่ดีๆอากาศเย็นขึ้นมาอาจจะทำให้กิ้งก่าของเราอาหารไม่ย่อยนะครับอาจจะท้องอืดได้เป็นอันตรายนะถ้าวันไหนอากาศเย็นหรือว่าฝนตกก็อาจจะเว้นอาหารไว้ก่อนนะครับปล่อยให้หิวดีกว่าท้องอืดเนาะงั้นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูระเบียงของเรานะครับว่าระเบียง BalconZoo สวนสัตว์ของเราเนี่ยมีสัตว์เพิ่มกี่ชนิดกี่ตัวกันแล้วบ้างไปดูกันเลย และตรงนี้ก็เป็นบ้านของเจ้าพวกกิ้งก่าจระเข้นะครับ Chinese Crocodile Lizard ตัวที่เห็นกำลังนอนเล่นอยู่ตรงนี้เป็นเพศเมียนะครับ ลองจิ้มดูซิว่าจะกัดหรือเปล่า น้องชอบอยู่ในน้ำมากเลยครับ ไม่ยอมขึ้นจากน้ำเลย แล้วที่เห็นด้านหลังก็คือน้องเพศผู้ของเรา นิสัยน้องค่อนข้างขี้อายนะครับ เป็นกิ้งก่าที่เลี้ยงแล้วให้ความรู้สึกเหมือนเลี้ยงจระเข้จริงๆ และนี่ก็คือบ้านของน้องนะครับ จำลองเป็นบ้านแนวขอนไม้ริมน้ำ นี่มาถึงแล้วนะครับและนี่ก็เป็นบริเวณ BalconZoo แล้วนะเป็นสวนสัตว์บนระเบียงของเรานั่นเองเดี๋ยวเราจะพาไปดูทีละกรงแล้วกันนะครับเริ่มจากเด็กเรียบร้อยของเราก่อนนะก็คือคุณเขียวหวานนั่นเอง ชึบ เปิดล็อกปุ๊บเจอคุณเขียวหวานปั๊บเลยตอนนี้คุณเขียวหวานกำลังนอนแผ่นะครับสบายแล้วนะกินอาหารไปแล้วนะครับมาดูกันนี่หมดชามด้วยโอ้โหกินเยอะมากเลยนะครับผมให้ไปเยอะมากเลยนะเป็นผักสลัดนะครับวันนี้จกพุงจกพุงก่อนเขียวหวานก็อารมณ์ดีเหมือนเดิมนะฮะเพื่อนๆปีที่แล้วนะครับยังตัวเล็กอยู่เลยนะครับพอมาถึงปีนี้เนี่ยอยู่ดีๆตัวก็ขยายขึ้นมาแบบ โอ้โหใหญ่มากๆเลย FC คุณเขียวหวานอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายคุณเขียวหวานด้วยนะครับคุณเขียวหวานเนี่ยเล็บแหลมคมมากๆเลยนะครับเพราะว่าอีกัวน่าเนี่ยเป็นกิ้งก่าบนต้นไม้นะสำหรับ green iguana นะครับจริงๆชื่อว่า green iguana เป็นชื่อสายพันธุ์นะคุณเขียวหวานเนี่ยเป็น green iguana ที่มีสีฟ้านะครับตอนเด็กๆเป็นสีฟ้านะแต่ว่าพอโตขึ้นมาสีฟ้าก็กลืนหายไปนะครับเม็ดสีกลายเป็นสีส้มแทนดูกลายเป็นสีส้มๆแล้วนะครับก็จะมีอมฟ้านิดๆตามลำตัวนะครับตามท้องก็จะมีสีฟ้าอยู่บ้างนะแก้มใหญ่ขนาดนี้นะครับเป็นตัวผู้แน่นอนถ้าเราเห็นอีกัวน่าที่แก้มตรงเนี้ยใหญ่ๆแบบนี้นะครับแสดงว่าเป็นผู้ชายแน่นอนเลยถ้าตัวเมียนะครับก็จะเป็นแก้มเล็กๆกรงถัดมาเนี่ยจะเป็นกรงที่อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ปกติจะเป็นกรงของพี่ขาวใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เราพาคุณจิ๋วนะครับขึ้นมาอยู่ในกรงนี้แทนอ้าว <laughs> คุณจิ๋วปีนกรงขึ้นมาล็อกบ้านอีกแล้วนะครับนี่เขาล็อกจากด้านในนะนี่เป็นอุปกรณ์กู้ภัยของเรานะครับ ชื่อปลดล็อก เรียบร้อยฮะปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ สำหรับคุณจิ๋วของเราพฤติกรรมการปีนขึ้นมาล็อกประตูเนี่ยเป็นทั้งคุณจิ๋วและคุณขาวเลยนะเวลาเขาหิวนะครับเหมือนออกเดินหาอาหารนั่นแหละแล้วเขาก็จะปีนนู่นปีนนี่นะครับก็เลยทำให้เขาปีนขึ้นมาบนประตูนะครับแล้วก็ บางทีก็เอามือมาดันเนี่ยแค่นี้เองมาดูน้องจิ๋วกันตอนนี้นอนอยู่ในโพรงนะครับที่มีกาบมะพร้าวนะครับแล้วก็มีความชื้นด้วยเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าในที่เขานอนนะครับกาบมะพร้าวจะเป็นสีเข้มเห็นไหมก็คือจะมีความชื้นสะสมอยู่นะครับทำให้มีประโยชน์กับน้องเตกูนะช่วยเรื่องการลอกคราบด้วยนะช่วยบำรุงผิวนะครับให้ชุ่มชื้นนั่นเองน้องเตกูเนี่ยในธรรมชาติเขาอยู่ในโพรงดินนะขุดดินนอนเหมือนอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้มีความชื้นสูงนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ในน้ำหรือว่าไม่ได้อยู่ในที่เปียกนะครับออกมาเลย นี่ก็คืออาการของเตกูที่หิวนะเขาก็จะมองหาอาหารไปเรื่อยๆนะครับเปิดประตูมาคุยอย่างเงี้ยเขาก็นึกว่าเรามีอาหารนะครับก็จะมาดมๆนะครับการแลบลิ้นเนี่ยเป็นการดมกลิ่นของสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองเขาจะใช้ลิ้นสองแฉกเนี่ยตวัดเอาอากาศนะครับแล้วก็กลับเข้าไปชิมนะครับจะมีอวัยวะที่สำหรับรับกลิ่นอยู่ด้านในนะครับคุณจิ๋วเนี่ยเวลาเล่นก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าน้องก็ค่อนข้างมีอารมณ์เกรี้ยวกราดนะแล้วก็ชอบงับนะครับซึ่งเราก็เคยโดนไปแล้วนะครับอันตรายเหมือนกันนะสำหรับเจ้าพวกเตกูเนี่ยดูมือน้องก่อนมือเหมือนหนอนด้วงเลยอะเล็กมาก แล้วก็กรงถัดมานะครับกรงบิ๊กๆของเราเลยนะถ้าเพื่อนๆจำได้ก็คือ ใครเอ่ย คุณอาทิตย์นั่นเองนะฮะคุณอาทิตย์สบายดีนะเพื่อนๆยังเกรี้ยวกราดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วันนี้เพิ่งให้อาหารไปนะครับช่วงบ่ายๆเป็นผักสลัดโอ้ น้องจะออกมาแล้วนะฮะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะว่าผมปิดประตูใส่หน้าคุณอาทิตย์จะเจ็บหรือเปล่านะแค่ทำการยันไม่เฉยๆนะครับ หวัดดีคุณอาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูอีกประตูกันนะครับ ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งสำหรับการดูคุณอาทิตย์นี่แหละประตูเล็กก็จะแบบนี้นะฮะ เหมือนเดิม หน้านี่คือท่าทางของเขาเหมือนเดิมนะฮะคุณอาทิตย์ให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ก็โชว์ท่าประจำนะครับเพื่อนๆหลายคนถามว่าอีกัวน่าผงกหัวทำไมการผงกหัวมันจะมีหลักๆอยู่2แบบนะครับก็คือ1เป็นการทักทายนะครับทักทายเฉยๆนะ2นะครับเป็นการท้าทายเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้นั่นเองนะมันจะมีอยู่2แบบนะครับอันตรายมากๆเลย ก็ผ่านไปแล้วสำหรับ3กรงหลักนะครับที่เป็นกรงของเจ้าพวกกิ้งก่าตัวใหญ่ๆนะแล้วเดี๋ยวเรายังมีอีกหลายตัวนะครับค่อยๆดูไปทีละกรงแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะพามาดูกรงคุณมังกรก่อนดีกว่าก็คือ spiny tail ที่เราดักมาได้นะครับอยู่ดีๆน้องก็หลุดเข้ามาในหมู่บ้านนะครับแล้วก็มาเจอกับเราเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะครับเราใช้วิธีการเปิดแบบนี้นะครับวิธีการล็อกแบบนี้เพื่อไม่ให้น้องสามารถหลุดออกมาได้เห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แท่งเหล็กนะครับมาขัดไว้แบบนี้ กรงก็จะแง้มออกมาไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ที่บ้านได้นะครับป้องกัน กิ้งก่าหลุดได้นะฮะนี่คือคุณมังกรนะครับเป็น spiny tail iguana นะเป็นกิ้งก่าที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกเลยนะได้ชื่อว่า spiny tail iguana เนอะหางก็จะต้องมีหนามแบบนี้นะครับเราก็เริ่มจับคุณมังกรได้นิดหน่อยแล้วนะครับน้องก็เริ่มมีนิสัยที่คุ้นเคยกับเราแล้วแต่ว่าถามว่าจับได้ 100% ไหมก็ยังนะครับแต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งนะตอนน้องอยู่ในกล่องนะครับตอนอาศัยอยู่ในกล่องเนี่ยน้องชอบนอนแบบ หงายหลังขึ้นนะครับนอนนานๆนะทำให้กระดูกสันหลังตรงนี้มีอาการคดนิดๆนะครับทำให้หลังแอ่นหน่อยๆนะฮะเนี่ยถ้าเราเห็นตรงนี้นะครับมันจะแอ่นนิดๆนะหลังจากที่เข้ามาอยู่ในกรงใหญ่ก็รู้สึกว่าอาการจะดีขึ้นนิดนึงนะครับก็หวังว่าอีกหน่อยน้องเขาจะ กลับมาเป็นปกติได้นะครับเพื่อนๆน้องมานอนอาบไฟให้เราเห็นเลยนี่อันนี้คือคุณหอยลายครับตะกรวดตีมอมอนิเตอร์นะครับ <laughs> เห็นไหมขนาดแค่เข้าไปแค่ใกล้ๆแค่นี้เองอ่ะอยู่ตั้งไกลเนี่ยน้องยังตกใจนะโอ้ยมีการกระโดดใส่ด้วยนะอันนี้เป็นพฤติกรรมการขู่นะครับอย่ามายุ่งกับฉันออกไปนี่อันนี้มันที่ของฉันนะแล้วก็วิ่งหนีนะครับน้องไม่ได้ต้องการจะทำร้ายเรานะครับแค่ขู่ให้เราตกใจแล้วก็หนีไปแค่นั้นเองตะกรวดตีมอเนี่ยเป็นตะกรวดต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับจะมีขนาดไม่ใหญ่นะ โตเต็มที่ประมาณแค่60เซนเท่านั้นเอง เอ้ยเป็นไง <laughs> ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับค่อนข้างตื่นตัวนะขี้ตกใจตามพฤติกรรมทางธรรมชาตินั่นแหละ คุณขาว เอง คุณขาวนี่เองนี่คุณขาวของเราขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้มองเห็นง่ายนะขาวก็เหมือนเดิมครับ แขนเป็นหนอนด้วงนะ <laughs> น่ารักเหมือนเดิมนะ แก้มก็น้อยๆนะ แก้มไม่ใหญ่เลยนะนี่คุณขาวก็เป็นกิ้งก่าเตกูลูกผสมนะครับ หรือว่าไทรบิดนะครับ คุณพ่อเป็น red เตกูนะครับ คุณแม่เป็นไฮบริด black and white กับ blue นะ กิ้งก่าเตกูเนี่ย black and white blue red เนี่ยจริงๆเป็นสัตว์คนละชนิดกันนะครับ แต่ว่าสามารถผสมข้ามสายพันธุ์กันได้ ไม่ใช่เป็นสีสันหรือว่าเป็น morph นะครับ นี่คือคุณมิเกลนะครับ เป็นตะกรวด Black Throat Monitor นะครับ เป็นตะกรวดที่ค่อนข้างตัวใหญ่ทีเดียวนะ เมื่อโตเต็มที่นะครับ วัยเพิ่งเริ่ม 1 ขวบกว่าๆแค่นั้นเอง แต่ตัวยาวกว่าพี่ขาวไปแล้วนะ ถือว่าโตเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตะกรวดนะ Black Throat Monitor เป็นตะกรวดจากแอฟริกานะครับ เป็นตะกรวดที่อยู่ในเขตแห้งแล้งนะครับ หากินเป็นพวกสัตว์เล็กๆนะครับ แมลงหรือว่าไข่ของสัตว์ต่างๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ เราจะนึกว่าคุณมิเกลดุนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็แค่ตกใจจากการย้ายที่อยู่แค่นั้นเอง นี่จริงๆคุณมิเกลน่ารักมากนะครับ เรียบร้อยมาก เล็บคมมากๆเลยนะฮะ บ่อของคุณบุญช่วยนะครับ หรือว่าน้องเต่ามาตามาต้าของเรานั่นเอง สบายดีนะครับ ยิ้มให้เราเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ กินอาหารไม่หยุดเลยนะ ความยาวประมาณ 8 นิ้วครับ วัดจากกระดองด้านล่างนะ ก็อายุ 4 ขวบแล้วครับ ถือว่าเลี้ยงง่ายทีเดียวนะสำหรับเจ้าเต่ามาตามาต้าเนี่ย แล้วก็มาดูแก๊งสัตว์เล็กๆของเรากันบ้างนะครับ เป็นแก๊งสัตว์กลางคืนนะ อันนี้ก็จะเป็นน้องตะขาบลายเสือนะครับ ยังสบายดี น้องเป็นตะขาบที่มีพิษร้ายที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ เจ้าตัวจิ๋วของเรานะ ตุ๊กแกหางอ้วนนั่นเอง น้องก็เป็นตุ๊กแก Fat Tail Gecko นะครับ หรือว่าตุ๊กแกหางอ้วนนะ เป็นตุ๊กแกหน้ายิ้มนะเพื่อนๆ เจ้าพวกอเมลเนี่ยสายตาจะไม่ค่อยดีนะครับ คล้ายๆเป็นเหมือนยีนเผือกนั่นแหละ ตาก็จะสู้แสงไม่ค่อยดีนะครับ น้องผู้หญิงนะครับก็จะสีส้มกว่านะ หางค่อนข้างอ้วนกว่าเห็นไหมนี่ตุ๊กแกหางอ้วนสมชื่อเลยนะครับ และนี่ก็เป็นสัตว์ตัวสุดท้ายนะครับที่เราจะให้เพื่อนๆได้ดูในวันนี้แล้ว คุณถั่วแระนั่นเอง คุณถั่วแระเป็น African bullfrog นะครับ กบยักษ์จากแอฟริกานะ ตอนนี้คุณถั่วแระเนี่ยไซส์ประมาณนี้แล้วนะ ตัวใหญ่เร็วมากๆเลย เราลองมาปลุกน้องกันว่าน้องจะตื่นหรือเปล่านะ น้องจะตื่นช่วงกลางคืนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาป้อนอาหารคุณถั่วแระให้เพื่อนๆดูดีกว่าเนอะมาดูกันว่าความยากลำบากของการให้อาหารกบเนี่ยมันขนาดไหนกัน ยังหลับอยู่เลยเนี่ยขนาดอุ้มขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ น้องไม่ได้ตุยนะเพื่อนๆ น้องแค่หลับเฉยๆ และนี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนะครับที่อยู่ที่บ้าน BalconZoo นะครับสวนสัตว์บนระเบียงของเรานั่นเอง เพื่อนๆได้นับหรือเปล่าครับว่ามีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวกี่ชนิดกัน ถ้าใครรู้แล้วคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามช่อง BalconZoo ได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับที่ขึ้นด้านล่างนี้เลย แล้วอย่าลืมมาทักทายพูดคุยแลกเปลี่ยนคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ BalconZoo ต้องลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวพาคุณเขียวหวานไปนอนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ